สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ่าจรูนครับแฟนๆช่องสวนสิบแสนที่รักและเคารพครับ สำหรับเสาร์นี้ก็อากาศครึ้มนะครับฝนตกเมื่อคืนก็รู้สึกว่า ก็แห้งพอสมควรครับมีน้ำขังเขาแล้วแน่จักหน้อยแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลายเนาะสำหรับอำเภอห้วยเม็ก สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผมสิมาให้กำลังใจพี่น้องผู้ที่ กำลังเปิด Facebook หรือว่ากำลังหารายได้จากสื่อออนไลน์นะครับทุกคนผู้ใดก็อยากได้เงินผู้ใดก็อยากเปิดขึ้นมาแล้ว เห็นช่องใหญ่ๆเพิ่นได้นะครับก็อยากเฮ็ดคือกันนะครับเอาคลิปนี้ผมสิมาให้กำลังใจนะครับ ผู้ที่ผ่านการตั้งค่าแล้วกับผู้ที่ยังบ่ได้ผ่านการตั้งค่านะครับ ทุกคนมีสิทธิ์หมดทุกคนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับที่ผมจะมาบอกก็คือ บางคนคิดนะครับคิดจนว่าจิตจิตตก จิตตกไปเลยครับว่า เฮ็ดจังไดจังสิเฮ็ดได้เฮ็ดจังไดน้อจังสิเฮ็ดได้ พี่น้องครับ ถ้าเฮามีการเรียนรู้ มีการเบิ่งมีการศึกษาพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มันได้ทุกคนครับมันได้ทุกคนผมก็ ตะกี้ก็บ่ได้เป็นบ่ได้เก่งอีหยังจักเม็ดครับ พี่น้องถ้าผู้ใดรู้จัก เริ่มมีการตัดต่อได้ นะครับ นั่นล่ะแสดงว่าท่านน่ะกำลังจะ ช่องท่านกำลังจะเจริญเติบโตแล้ว หูจักเอาคำบางคำออก หูจักเอาคำบางคำเข้ามาใส่ อันใดที่บ่สมมาพาความหูจักเอาออก อันใดที่มันงามดีๆที่มันน่าจะคงไว้เสริมเติมแต่งจักหน่อย เยี่ยมเลยครับนั่นล่ะท่านกำลังจะ ท่านกำลังจะสุดยอดแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า Facebook เขาต้องการความเป็น original หรือว่าความเป็น ธรรมชาติ นะครับ คือคงให้มันเป็น original หมายถึงว่า เฮ็ดให้มันเป็นแบบธรรมชาติใส่เสียงเจ้าของเอง ตัดต่อให้หน่อยที่สุด นะครับบางคนพอถ้าเห็นหมู่เขาเฮ็ดได้หอได้ นะครับ เห็นเอียงเขาเฮ็ดได้พี่พิสดารจังซั่นแล้วก็คิดหลายโอ้ยเขาเฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นดอกอืมเขาเขาหอตัวโดดขึ้นต้นไม้ได้โดดลงน้ำได้โดดกลับไปโดดกลับมาหอไปหอมาได้ พี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสครับ คงความเป็น original หมายถึงว่าเฮ็ดคลิปของเฮาให้มันเป็นแบบธรรมชาติที่สุดใส่เสียงเจ้าของ ในการบรรยาย เฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดคนจังสิเข้ามาเบิ่งเฮาได้นั่นแหละครับไปหัด ไปฝึกเทคนิคแบบนี้ครับว่า เฮ็ดจังใดเขาจะหยุดเบิ่งคลิปเฮาได้ เบิ่งจนจบ นะครับบ่ว่าสิเป็นมือใหม่หรือมือเก่านะครับ เฮ็ดจังใดวิธีการไปเบิ่งไปศึกษาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ผมก็กำลังพัฒนาเจ้าของคือกันครับค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆทุกมื้อ แล้วก็อย่าคิดหลายคันคิดหลายมันสิเฮ็ดให้เสียระบบไปหมดเลย ถ้าคิดหลายหนึ่ง ระบบจิตใจระบบสมองเฮามันสิมาอ่าเฝ้าตั้งแต่หน้าจอเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้จั่งนี้ ผ่อนคลายนะครับพี่น้องผ่อนคลายเอาที่เฮาสบายใจ เฮ็ดคลิปให้มันสบายใจมันจั่งสิไปได้เด้อพี่น้องเด้อ เห็นหมู่เขาตัดต่อเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ได้อยากได้อยากเฮ็ดอยากเป็นคือเพิ่นน่ะทั้งๆที่เฮาเฮ็ดบ่ทันได้ศึกษาเรียนรู้ ค่อยๆไปศึกษาแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ครับพี่น้องเป็นได้ทุกคนครับ เป็นได้ทุกคน มันบ่ได้ยากครับ รู้จักเอาคำเข้ารู้จักเอาคำ เอาภาพเข้ารู้จักเอาคำใดที่มันบ่ดีเอาออกได้ตัดต่อออกได้นั่น นั่นล่ะแสดงว่าท่านมาถูกทางแล้วท่านกำลังจะไปได้ไปได้ไกลนะครับ ค่อยๆพัฒนาครับพี่น้องผมก็บ่ก็มาให้กำลังใจนะครับที่ เห็นหลายๆท่านคิดหลายคิดจนจิตวิตกนะครับคิดว่าโอ้ยคงเป็นไปบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นบ่ได้ดอกข่อยความรู้บ่มีบ่ บ่แม่นครับ ความเป็นต้นฉบับเฮาน่ะสำคัญที่สุดเว้าไปบรรยายไปเฮ็ดอิหยัง ถ่ายกับเขา ก็ เว้าให้เขาเข้าใจจนว่าเขาอยากหยุดเบิ่งอยากกินนำพู้นเด้มันยังสิอื้อใส่ลูกเล่นใส่หยังเข้าไปครับพี่น้อง เนาะ เอาละครับ ผมก็ได้ฟังจากผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วผมก็มาขยายความมาให้กำลังใจพี่น้องเด้อครับเด้อ สู้ไปนำกันครับจังไดก็ต้องผ่านทุกคนแล้วทุกคนก็ต้องได้รับรายได้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ